It's all about humanity.
Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ ตอนนี้นะครับผมทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับผมว่าตอนนี้ทางเกม League of Legends Wild Rift นะครับจะเปิดบริการให้ทุกคนเล่นในวันที่ 28 เดือน 10 ปี 2020 ที่กำลังจะถึงนี้นะครับและหลายคนเนี่ยก็ตั้งใจรออย่างใจจดใจจ่อเลยทีเดียว แต่ก็ยังมีคำถามบางคำถามครับที่ทำให้เพื่อนๆหลายคนเนี่ยรู้สึกกังวลใจนะครับ อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าเกม MOBA ทุกเกมเนี่ยจะต้องมีตัวละครที่เราต้องควบคุมนะครับผมซึ่งในเกม League of Legends Wild Rift เองก็มีเหมือนกันนะซึ่งเราเรียกว่าแชมเปี้ยนซึ่งการซื้อแชมเปี้ยนแต่ละตัวเนี่ยหลายๆคนก็กังวลนะครับว่าราคามันจะแพงเกินไปหรือเปล่า ต้องเติมเงินซื้อแพงไหมหรือว่าต้องเก็บเงินในเกมมากขนาดไหน จึงจะสามารถซื้อแชมเปี้ยนได้แต่ละตัวกลัวซื้อมาแล้วไม่คุ้ม หรือว่าตัวไหนที่มันได้ฟรีก็ไม่มีทางรู้เลย วันนี้นะครับผมก็จะมาแชร์นะครับผมรวมถึงรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับแชมเปี้ยนที่จะได้ฟรีนะครับโดยเพื่อนๆนะครับจะได้แชมเปี้ยนฟรีถึง 19 ตัวเลยทีเดียว รวมถึงจะได้สกินฟรีอีก 2 สกินด้วยนะส่วนวิธีการนะครับผมทางเพจ LoL Universe TH นะครับผมก็ได้ทำการแชร์ไว้แล้วเรียบร้อยนะครับยังไงก็อย่าลืมไปดูโพสต์ต้นทางกันด้วยนะครับอันนี้ขออนุญาตยืมข้อมูลมาไว้สำหรับให้เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยได้รับรู้รับฟังกันด้วยนะครับขออนุญาตนะ แล้วก็ขอขอบคุณข้อมูลจากทางเพจ LoL Universe TH นะครับผมที่ทำการรวบรวมวิธีการรับแชมเปี้ยนฟรีนะครับยังไงก็ขอขอบคุณมาที่นี้ด้วยนะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่าครับผมว่าวิธีการรับแชมเปี้ยนแต่ละตัวเนี่ยจะมีอะไรกันบ้างทำทีละขั้นตอนแล้วจะได้ไม่เกิดการซื้อแชมเปี้ยนซ้ำขึ้นมานะ วิธีการแรกนะครับหลังจากที่เราเริ่มเกมมาแล้วนะครับผมจะทำให้เราเนี่ยเข้าสู่โหมดฝึกก่อน และเมื่อเราฝึกขั้นตอนแรกเรียบร้อยนะครับเราจะได้รับการเลือกแชมเปี้ยนทั้งหมด 5 ตัวนะครับผมก็จะมีจิงส์กาเรนบิดแข้งอาริแล้วก็มาสเตอร์ยีนะครับผมถ้าชอบตัวไหนก็หยิบตัวนั้นไปได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นฟรีตัวแรกนะ ต่อไปนะครับผมก็คือการฝึกในเกมนะครับวิธีการเข้าไปฝึกนะครับผมเมื่อเราอยู่หน้าแรกเนี่ยเรากดปุ่ม play นะครับผมแล้วก็เลือกมาที่คำว่าฝึกฝนนะครับผมแล้วก็ไปที่สอนการเล่น แล้วเราก็ต้องทำการฝึกนะครับผมทั้งหมด 9 ด่านนะครับผมเมื่อเราทำการฝึกเรียบร้อยเนี่ยจะมีรางวัลอยู่ตรงขวามือล่างตรงนี้นะครับซึ่งวันนี้นะครับผมจะเป็นตัวเลือกหีบแชมเปี้ยนนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถฝึกได้เรียบร้อยหมดทุกอย่าง เราจะสามารถเลือกแชมเปี้ยนมาได้ฟรี 1 ตัวนะครับแต่อย่าเพิ่งเลือกนะครับผมรอก่อนนะ เพราะว่าต่อไปเนี่ยจะเป็นข้อมูลที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ทีนี้นะครับผมเราก็ต้องทำการเก็บเลเวลให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ซึ่งเกม League of Legends Wild Rift นะครับผมจะให้แชมเปี้ยนฟรีอีกทั้งหมด 11 ตัวนะครับ นั่นก็คือ Master Yi ตอนเลเวล1 Jinx ตอนเลเวล1 Ahri ตอนเลเวล2 Blitzcrank ตอนเลเวล3 Garen ตอนเลเวล4 Ashe ตอนเลเวล5 Annie ตอนเลเวล6 Vi ตอนเลเวล7 Nasus ตอนเลเวล8 Lux ตอนเลเวล9และแจนน่าตอนเลเวล10 ซึ่งอย่างที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับ ตัวละครที่เรามีมาทั้งหมดเนี่ยห้ามทำการเปิดหีบเลือกแชมเปี้ยนพวกนี้โดยเด็ดขาดนะครับผมเพราะไม่งั้นเนี่ยถือว่าเป็นการเสียสิทธิ์เลยนะ แล้วทีนี้ต่อไปนะครับผมเราก็ต้องไปทำภารกิจอีเวนต์นะครับ และภารกิจที่เราต้องไปทำนะครับก็คือภารกิจ Wild Rift Academy ซึ่งจะมีทั้งหมด 5 วัน โดยเราต้องทำตามภารกิจนะครับ ถ้าเกิดใครเข้าไม่เป็นเนี่ยก็ไปเข้าตรงซ้ายมือคำว่าอีเวนต์นะฮะตรงหน้าหลักเลย พอเราเข้าไปแล้วนะครับผมเราก็ทำภารกิจประจำวันไปเรื่อยๆนะครับแล้วทีนี้วันที่3นะครับเราจะได้รับรางวัลเป็นหีบเลือกแชมเปี้ยนอีก1อันนะครับผมก็สามารถเลือกแชมเปี้ยนที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะ ซึ่งในวันที่5นะครับผมหลังจากที่เราทำภารกิจเรียบร้อยแล้ว เราจะได้ หีบ skin Wild Rift Academy นะครับ ซึ่งจะมี 5 skin ให้เลือกนะฮะ ก็คือ Murderer Ash Spell Thief Lux Boom Boom Big Clank World Breaker Nasus และ Rogue Admiral Garen ก็เลือกให้เลยนะครับผมเพื่อนๆอยากได้ skin ไหนก็ตามนั้นเลยนะจ๊ะ และตอนนี้นะครับก็มีภารกิจใหม่ล่าสุดนะครับผมเข้ามาในเกมนะครับ ซึ่งชื่อภารกิจว่ารางวัล Rift to Rift นะครับ อันนี้ง่ายมากนะครับผมก็คือเล่นให้ครบ 5 เกมนะครับ ครั้งแรกที่เราเล่นเนี่ยเราจะได้เลือกหีบเลือกแชมเปี้ยน 1 ตัวฟรีทันที และครั้งที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 นะครับผมเราจะได้หีบแชมเปี้ยนแบบสุ่มนะครับก็จะทำการสุ่มตัวแชมเปี้ยนจากในเกมทั้งหมดมาให้เรา 1 ตัวนะ และครั้งที่ 5 นะครับผมก็คือหีบ skin สุ่ม Rift to Rift ซึ่งจะเป็นการรับ skin สุ่มระดับสูงสุดเนี่ยจะได้ระดับ Epic เลยทีเดียว และถ้าเกิดว่าเรานะครับทำการเก็บเลเวลไปถึงเลเวล 14 นะครับผมก็คือเลเวล 11 12 13 14 นะครับในแต่ละเลเวลเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถได้รับ Blue Mode นะครับหรือว่าค่าเงินในเกมที่เราสามารถนำไปซื้อตัวแชมเปี้ยนได้เนี่ยฟรีอีก 1,475 นะครับซึ่ง 1,475 นะครับเราเก็บมาได้อีก 4 เลเวลเนี่ยเราก็จะได้แชมเปี้ยนฟรี 1 ตัวนั่นเอง ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับผมจะทำให้เราได้รับแชมเปี้ยนฟรีๆเลยทั้งหมด 19 ตัวนะครับรวมถึง skin ฟรีอีก 2 skin เลยทีเดียว ดังนั้นนะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่คิดว่าเฮ้ยเราเนี่ยจะมีแชมเปี้ยนพอหรือเปล่านะครับผมอันนี้ก็สบายใจได้นะครับแต่ผมมี trick เล็กๆ น้อยๆนะครับมาให้เพื่อนๆเนี่ยพิจารณากันก่อนนะ ตัวไอเทมที่เรียกว่าตัวเลือกหีบแชมเปี้ยนนะครับหรือว่าแชมเปี้ยนที่เราสามารถเลือกในการเรียกมาเพื่อใช้งานเนี่ยอันนี้ผมแนะนำว่าให้เก็บไว้ก่อนนะครับลองรอตอนช่วง Open Beta เพราะว่าตอน Open Beta เนี่ยจะมีแชมเปี้ยนเพิ่มเข้ามาอีก 6 ตัวเลย ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับถูกใจตัวไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวอีฟลีนไคสะอากาลิเซราฟีน ดาเรียส หรือว่าดาเวนนะครับผมเพื่อนๆก็รอไปก่อนนะครับเผื่อว่าวงเล็บนะครับว่าเผื่อว่าจะสามารถเรียกแชมเปี้ยนเหล่านี้มาเป็นเจ้าของได้ ดังนั้นรอก่อนสักครู่นะครับผมส่วนใครนะครับผมที่ยังไม่ได้เล่นนะครับรอในช่วง Open Beta ก็สามารถนำข้อมูลนี้นะครับผมใช้งานได้ตามนี้เลยนะครับผมรับรองว่าเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆแน่นอน ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับผมคิดว่าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์นะครับอย่าลืมนะครับผมแชร์คลิปนี้นะครับแล้วก็ไปกดไลค์เพจ LoL Universe TH ด้วยนะครับผมไปกดไลค์เพจไปกดไลค์โพสต์ต้นทางให้ด้วยนะ ดังนั้นเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่รู้สึกว่ากังวลว่าจะมีตัวแชมเปี้ยนน้อยเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลแล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ยมีแชมเปี้ยนฟรีถึง 19 ตัวเลยทีเดียว รวมถึงมี skin ฟรี 2 skin ดังนั้นสบายใจได้เลยนะครับส่วนเรื่องของแชมเปี้ยนนะครับผมว่าในเกม League of Legends Wild Rift เนี่ยมีตัวอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปมาให้ ซึ่งผมคิดว่าไม่น่าจะนานนะครับผมก็อีกไม่นานแล้วครับผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมา ซึ่งจะอยู่ในซีรีส์หัดเล่น Wild Rift The Series นะครับผมยังไงก็ขออนุญาตฝากติดตามด้วยนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากรู้เนี่ยพื้นฐานเกี่ยวกับการเล่นเกม League of Legends Wild Rift นะครับผมก็สามารถขึ้นไปด้านบนขวามือนะครับผมใส่เป็นเครื่องหมายตกใจให้แล้วนะครับยังไงก็เพื่อนๆนะครับอย่าลืมเอาวิธีนี้ในการรับแชมเปี้ยนฟรีนะครับและข้อมูลต่อไปนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นแถมให้แล้วกันนะครับผมเพราะว่าในช่วง Close Beta ในการทดสอบของเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับซึ่งมีแชมเปี้ยนที่ถูกเพิ่มเข้ามาถึง 15 ตัวเลยทีเดียว ซึ่งก็มี 3 ตัวละครในนี้นะครับผมที่ถูกนำมาเพิ่มในเกม League of Legends Wild Rift แล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า 15 ตัวนี้มีตัวอะไรบ้างกันนะครับมีโซอี้ เคน ราคาน ซายา คามิว ปัจจุบันเข้าเกมแล้วนะครับ เครส ออเรียนโซ ตอนนี้เข้าเกมแล้วครับ กาลิโอ จิน ตอนนี้จินเข้าเกมเรียบร้อยแล้วนะครับ Kindred Tristana Ekko Swain Elise และ Diana ครับ ซึ่งอย่างที่บอกนะครับผมว่านี่เป็นเพียงข้อมูลช่วงทดสอบแรกๆนะครับในเซิร์ฟเวอร์จีน ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมหรือว่ามีการเพิ่มเติมตัวละครใดเข้ามานะครับผมอันนี้ก็ขอให้ทุกคนเข้าใจนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแล้วกันครับผมฟังขำๆไปนะครับไม่ต้องเชื่ออะไรมากนะครับผมก็ฟังไว้เผื่อว่าตัวละครใดที่เป็น main ของเราเนี่ยถ้าเกิดว่ามาจริงๆเนี่ยถือว่าเป็นกำไรของเราเลยนะครับดังนั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าใครไม่อยากจะพลาดข่าวสารของเกม League of Legends Wild Rift นะครับผมก็สามารถติดตามช่อง Jinzwaru ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆดูด้วยนะ
ถ้าเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้านล่างไว้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะฮะเมื่อเวลาคลิปวิดีโอใหม่ออกมาเราจะได้ดูพร้อมกันนะ ที่สำคัญที่สุดครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอใหม่ออกมาเรื่อยๆนะครับและตอนนี้นะครับผมช่อง Jinzwaru นะครับมีระบบสมาชิก Membership แล้วเรียบร้อยนะครับผมสามารถไปกดสมัครรับสิทธิพิเศษด้านล่างข้างๆปุ่ม Subscribe ได้เลย ถ้าเกิดเพื่อนนะครับผมอยากรู้ข่าวสารเกี่ยวกับเกม League of Legends Wild Rift นะครับหรือว่าเกี่ยวกับตัวผมเนี่ยก็สามารถกดไลค์เพจ Jinzwaru นะครับผมค้นหาใน Facebook เจอได้เลย ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับผมอยากที่จะเข้าร่วมกลุ่มนะครับผมค้นหาเพื่อนเล่นเกมต่างๆ สอบถามปัญหาหรือว่าหาแนวทางในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift นะครับก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม Jinzwaru ครูนะครับผมค้นหาใน Facebook เจอได้เลย หรือว่าจะเข้าไปด้านล่างใต้คลิปก็ได้นะครับอย่าลืมตอบคำถามด้วยนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับผมต้องการหาเพื่อนเล่นเกม มีพื้นที่ในการแสดงความคิดเห็นนะครับผมชวนเพื่อนเล่นเกมต่างๆ หรือว่าจะเป็นการฝึกวาดรูปหรือว่าเป็นการสอนการบ้านกันนะครับก็สามารถเข้าร่วม Discord ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับโอเค เรียบร้อยครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาตัวไปก่อน เจอใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า